สวัสดีครับ พอดีว่าวันนี้มีคนถามเรื่องล็อกอินกันเยอะมาก ก็เลยจะบอกว่าปัญหามันคือถ้าเกิดทุกคนอะเข้ามากดจาก Facebook นะกดลิงก์เนี้ย มันจะทำให้ล็อกอินไม่ได้เวลาล็อกอินด้วย Face อยากให้ Copy ตรงนี้แล้วก็ไปแปะในเบราว์เซอร์ก็คือ Chrome Safari Samsung Internet อะไรก็ได้หมดเลย แปะปุ๊บ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ คนที่จำล็อกอินตัวเองของเก่ากับ GG ได้อะก็กดล็อกอินตรงนี้ได้เลย มันจะล็อกอินผ่าน Facebook ได้ล็อกอินผ่าน Gmail อะไรพวกนี้ได้ แต่ใครจำไม่ได้ทักแอดมินมาใน inbox เดี๋ยวเขาจะเช็คให้ว่าเคยล็อกอินด้วยอะไร แต่ถ้าใครไม่เคยทำมาเลยให้กด get start แล้วมันลงทะเบียนใหม่เลย ทีเนี้ยแอดมินเคยล็อกอินผ่าน Facebook แล้วแอดมินก็กดอย่างนี้ก็คือกดล็อกอินมันก็จะจำได้เพราะเรา migrate data มา ทีเนี้ยมันจะช้าตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันต้อง sync กันว่า อ๋อ คุณเคยล็อกอินผ่าน Facebook แล้ว เห็นไหมพอเข้ามาได้แล้วทำอะไร ก็ค่อยมาแลกโค้ดตรงนี้ คนที่แลกโค้ดวันนี้ไม่ได้เยอะแยะเพราะว่านึกว่า0เป็น O แล้วก็นึกว่า O เป็น0โอเค ทีนี้เราก็มาทีมของฉันมันอยู่ตรงนี้ กดทีมของฉัน นี่ก็มีคนโวยวายอีก เฮ้ยผมทีมอยู่ไหนทีมอยู่ไหน มันอยู่ตรงนี้ทัวร์นาเมนต์เข้ามาก็จะเจอคำว่าพรีเมียมนี่แอดจัดไปแล้วนะ แต่คนที่ยังไม่จัดก็อาจจะเห็นแบบนี้ มันจะมีคำว่าเริ่มจัดทีม ก็ให้จัดทีมซะ ทีเนี้ยมีคำถามมาอีกว่า เฮ้ย ยืนยันตัวให้ผมยืนยันทำไม คือถ้าคุณไม่ยืนยันแอปเนี้ย ถ้าไม่ยืนยันไว้นะ ทีมมันจะหายกลับมาใหม่จะหาย ดังนั้นกดยืนยันไปเลย เปลี่ยนตัวได้เสมอ เปลี่ยนตัวยังไง กดเปลี่ยนตัว มันก็จะมีให้เราเลือกเปลี่ยนกดลบ แล้วก็เปลี่ยน มันจะเป็น Defender หรือ Midfield ก็ได้ เปลี่ยนแผนยังไง ก็ถ้าเปลี่ยนตัวมันก็เปลี่ยนแผนแล้วไง เออ จบนะ ใครทำไม่ได้ก็ทักแอดมินมาใน inbox พร้อมช่วยเสมอ แต่อย่าดุเลยแอดมินไม่ไหวแล้วจะร้องไห้ รู้ว่าแอปมันห่วย แต่พยายามจะแก้ไขให้ดีขึ้นครับ ช่วยๆกันหน่อยนะครับ